สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเนื้อมันนะคะ เบอร์สองนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว แปดสิบห้าเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ นี่นะคะ ในแบบนี้ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่ได้นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ในแบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามหกเส้นนะคะ แล้วพาดนะ ลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จับเอาตัวริบบิ้นเส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า วางบนหน้าเส้นที่หกนี่นะคะ นี่นะคะ ได้ในลักษณะนี้ ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า ให้มาวางตรงหน้าเส้นที่หกนี่นะคะ จับริบบิ้นลงมาอีกนิดนึงนะ นี่นะคะ สวมเอาเส้นที่หนึ่งในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นหกเส้นแล้วนะคะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่เลยนะคะ ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน ขยับมาตรงปลายนะคะ เสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ให้ออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ให้ออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ สังเกตง่ายๆนะคะ ริบบิ้นจะออกทุกช่องเลยนะคะ ไล่เรียงกันมาออกในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้น สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลย นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้ ทีนี้ก็เส้นที่แปดนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน เสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ทุกกลีบทุกเส้นจะสวมเอาทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะ ได้ในลักษณะนี้ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านขวามือนะ นี่นะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านสองกลีบเลยนะคะ ให้ตรงกับเส้นของเขาด้วยนะ ตรงกลีบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ได้ในลักษณะนี้ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพริมโรส สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ